ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาเฉลยแนวทางในการทำใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง บินตามลูกโป่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำชี้แจงของใบกิจกรรมนี้นะครับ คำชี้แจงนะครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนทำตามคำสั่งต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง กำหนดให้ตัวละครในโปรแกรม Scratch ชื่อว่าโดบหนึ่งนะครับ และบอลลูนหนึ่ง ซึ่งบอลลูนหนึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ตัวละครนะครับ โดย เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ สีเขียว สีม่วง สีเหลือง และสีชมพูดังรูปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปนะครับ ตามในหนังสือนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการลบตัวละคร แมวออกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ครูก็จะเพิ่มตัวละครที่เป็น นกพิราบนะครับ เราจะพิมพ์คำว่าโดบนะครับ โดยในโจทย์นะครับ เขาให้ตัวละครชื่อว่าโดบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะคุณครูจะ ทำการเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ โดยในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าให้ตั้งชื่อว่าโดบหนึ่งนะครับ เราก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับว่าโดบหนึ่ง จะทำการตั้งชื่อนะครับ โดบหนึ่ง เมื่อเราสร้างตัวละครนกเสร็จแล้วนะครับ ครูจะทำการขยับนกนะครับ มาที่พิกัด x เท่ากับศูนย์นะครับ y เท่ากับ ลบ หนึ่งร้อยแล้วกัน จากนั้นนะครับ ครูก็จะทำการเพิ่มตัวละคร บอลลูนนะครับ มาทั้งหมด ห้า ตัวละคร วิธีการนะครับ แล้วก็กดเพิ่มตัวละครตามปกติ บอลลูนหนึ่งคลิกขึ้นมาเลยครับ ครูจะทำการ ทำซ้ำนะครับ บอลลูนให้มีทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ วิธีการนะครับ ครูจะทำการคลิกขวาที่ บอลลูนนะครับ จากนั้นครูคลิกทำซ้ำครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นบอลลูนสองนะครับ ทำซ้ำอีกครับ ขึ้นมาเป็นบอลลูนสามนะครับ ทำซ้ำอีกครับ ขึ้นมาเป็นบอลลูนสี่นะครับ แล้วก็เป็นบอลลูนห้านะครับ ซึ่งบอลลูนแต่ละลูกนะครับ ครูจะทำการขยับนะ โดยพิกัดเนี่ย ครูจะกำหนดให้แล้วกันนะครับ เพื่อ พิกัดของนักเรียนกับของครูจะได้ตรงกันนะครับครูจะกำหนดให้พิกัดลูกโป่งนะครับ เดี๋ยวครูจะกำหนดทีละลูกก่อนแล้วกันนะครับ ขยับ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะครับ ทำไมต้องกำหนดพิกัดนะครับ การกำหนดพิกัดเนี่ยเราจะได้รู้นะครับ เราสามารถให้ตัวละคร นกของเราเนี่ยบินไปตามพิกัดที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกำหนดพิกัดให้กับลูกโป่งนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนสีให้ลูกโป่งก่อนนะครับ โดยลูกโป่งลูกที่หนึ่งนะครับครูจะทำการเปลี่ยนสีนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ ให้นักเรียนมาที่คำว่า costume นะครับ costume นี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกสีนะครับ เป็นสี สีเหลืองนะครับ เลือกสีเป็นสีเหลือง พอได้ลูกที่หนึ่งเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ ลูกที่สองเป็นสีฟ้า ต่อไปนะครับครูจะทำการเปลี่ยนลูกที่สามให้เป็นสีเขียวนะครับ มาที่ costume ครับ เราต้องการให้เป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็มาคลิกที่ลูกโป่งครับ จากนั้นนะครับเรามาเปลี่ยนเป็นสีเขียว ผมกำหนดเป็นสีเขียวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลูกที่สองลูกที่สามเป็นสีเขียวนะครับ ลูกที่สี่นะครับกำหนดให้เป็นสีม่วงนะครับ คลิกที่ลูกที่สี่ จากนั้นเรามาที่ costume ครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วง และลูกสุดท้ายนะครับ ลูกที่ห้านะครับครูจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ มาที่ costume นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีครับ มาที่ที่สีพื้นครับ เราเลือกเป็นสีชมพู นะครับ นะ อาจจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะครับเราเป็นสีชมพูเข้มเลยก็ได้นะครับ อพอเราเปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลูกโป่งทั้งหมด ทีนี้นะครับครูจะกำหนดพิกัดให้กับลูกโป่งแต่ละลูกนะครับ โดยพิกัดของลูกโป่งสี เหลืองนะครับครูจะกำหนด ให้ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวสีเหลืองนะครับให้ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับแก้ไขเลย ปึ๊บ อ่าแล้วก็ให้ x เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่า ต่อไปนะครับลูกโป่งลูกสีชมพูนะครับคลิกที่ลูกโป่งลูกสีชมพูครูจะให้ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ x เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับลูกโป่งลูกสีฟ้านะครับครูจะกำหนดพิกัดนะครับ ให้ x เท่ากับ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ และ y นะครับเท่ากับสี่สิบ ส่วนลูกโป่งลูกสีม่วงนะครับครูจะกำหนดให้แกน x เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ และแกน y เท่ากับสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวนะครูลืมเปลี่ยน ครูลืมเปลี่ยนนะครับเอาใหม่นะ อ่ะสีม่วงนะครับคลิกที่ลูกโป่งลูกสีม่วงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้แกน x เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยสาม แล้วก็แกน y นะครับเท่ากับ สี่สิบ สุดท้ายนะครับลูกสีเขียวนะครับ คุณจะกำหนดให้แกน x เท่ากับศูนย์นะครับให้มันอยู่ตรงกลาง แกน y เท่ากับ หกสิบแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งของลูกโป่งแต่ละลูกแล้วนะครับ โอเคเนาะ อ่ะทีนี้นะครับทีนี้เมื่อเราได้พิกัด ของแต่ละลูกแล้วนะครับเราจะทำการ ตอบคำถามในโจทย์ข้อที่สองนะครับ ในโจทย์ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าให้เราเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งให้นกเคลื่อนที่ชนลูกโป่ง นะครับ เรียงตามลำดับสีที่กำหนดนะครับโดยโดยอะไรครับโดย กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือเขาจะให้นกเนี่ยไป บินไปชนลูกโป่งนะครับจากนั้นกลับมาตำแหน่งเดิมโดยที่ไม่ไปชนลูกโป่งลูกอื่นนะครับ อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งครับ เคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีเหลืองนะครับแล้วก็ ไปชนลูกโป่งสีชมพูนะครับโอเคนะครับเรามาที่ เรามาคลิกที่ตัวละครนกพิราบครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่เมื่อคลิกธงเขียวออกมา ในกลุ่มบล็อกคำสั่งเหตุการณ์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปที่กลุ่มบล็อกคำสั่งเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อลากบล็อกเหินนะครับเหิน ที่บล็อกเหินนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการให้นกของเราเนี่ย บินไปชนลูกโป่งสีเหลืองนะครับแล้วก็บินไปชนลูกโป่งสีชมพูนะครับจากนั้นก็ให้ กลับมาอยู่ที่เดิม นะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าพิกัดของลูกโป่งสีเหลืองเนี่ยคือพิกัดอะไรนะครับเรามาดูนะเรามาคลิกที่ลูกโป่งสีเหลืองครับพิกัดของลูกโป่งสีเหลืองคือลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แกน x ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแกน y ลบหนึ่งร้อยนะครับเมื่อเรารู้พิกัดเสร็จแล้วนะครับเรามาแก้ไขครับ x เท่ากับ ลบหนึ่งร้อย เจ็ดสิบส่วนแกน y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับเสร็จแล้ว จากนั้นนะครับให้ไป บินไปหาลูกโป่งสีชมพูนะครับบินไปหาลูกโป่งสีชมพู บินไปหาลูกโป่งสีชมพูเราก็ต้องมาดูนะครับว่าลูกโป่งสีชมพูพิกัดของลูกโป่งสีชมพูคืออะไรนะครับ แกน x นะครับเท่ากับลบเจ็ดอ่าหนึ่งร้อยอ่ะแกน x เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแกน y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับอ่ะแล้วก็กลับมาเขียน แกน x หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยอ่ะเราลองกดธงสีเขียวดูครับผลลัพธ์นะ มันจะบินมาอย่างนี้ก็มาแบบนี้นะครับ อ่ะจากนั้นนะครับเขาบอกว่า เมื่อ ให้นกเคลื่อนที่ชนลูกโป่งนะครับเรียงลำดับ สีที่กำหนดแล้วให้กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมโดยไม่ให้เคลื่อนที่ไปที่สีอื่นนะครับข้อที่หนึ่ง เราก็ต้อง ให้นก บินกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ โดยตำแหน่งเดิมของนกก็คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนั่นเองลองดูผลลัพธ์อีกรอบนะครับ ปึ๊บแบบนี้ โอเค อ่า ดูอีกรอบนะครับ ไปโดนสีเหลืองอ่าไปโดนสี เหลืองแล้วก็ไปโดนสีชมพูแล้วกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคข้อที่หนึ่งตอนนี้เราทำได้แล้วนะครับข้อที่หนึ่งทำได้แล้ว นะ ข้อที่หนึ่งเราทำได้แล้วนะครับข้อที่หนึ่ง อ่าต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สอง ครูจะเอาบล็อกนี้แอบไว้ก่อนนะ นะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าให้เคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีเหลือง แล้วก็ไปชนสีฟ้านะครับอ่า เราหยิบบล็อกมารอเลยนะครับสาม สามบล็อก บล็อกที่หนึ่งนะครับตำแหน่งของ ลูกโป่งสีเหลืองใช่ไหมครับ ตำแหน่งของลูกโป่งสีเหลืองคือ ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ x ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ y ลบหนึ่งร้อยนะครับ x ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ y ลบหนึ่งร้อย จากนั้นนะครับไปตำแหน่งที่ลูกโป่งสี ฟ้านะครับไปตำแหน่งที่ลูกโป่งสีฟ้า เรามาดูพิกัดของลูกโป่งสีฟ้าครับ x เท่ากับลบหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ y เท่ากับสี่สิบ ลบหนึ่งร้อยสามสิบ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เท่ากับ สี่สิบใช่ไหมฮะ อ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายกลับไปตำแหน่งเดิมอ่ะลองกดธงสีเขียวดูนะครับ ปึ๊บ สีเหลืองสีฟ้ากลับมาตำแหน่งเดิมโอเคได้แล้วนะครับสองข้อ ตอนนี้เราทำได้แล้วนะครับสองข้อ โอเค ต่อไปข้อที่สามนะครับข้อที่สาม เคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีเหลือง และก็สีเขียวนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แอบไว้ก่อนนะ ผมแอบไว้ก่อนนะครับ เคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีเหลืองนะครับ แล้วก็ลูกโป่งสีเขียวนะครับ ลูกโป่งสีเหลืองเหมือนเดิมครับลากบล็อกเหินออกมานะครับ ลากมาทั้งหมดสามบล็อกนะครับแล้วค่อยแก้ไขตัวเลขเอานะครับโดยบล็อกที่หนึ่งเนี่ยเราจะบินไปที่ลูกโป่งสีเหลืองนะครับ ลูกโป่งสีเหลืองเนี่ยพิกัดก็คือลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย ต่อไป บล็อกต่อไปนะครับเราจะบินไปที่ ลูกโป่งสีเขียวนะครับเรามาคลิกดูพิกัดของลูกโป่งสีเขียวซึ่งลูกโป่งสีเขียวนะพิกัดแกน x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบนะครับ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับหกสิบ จากนั้นนะครับเราก็ให้ตัวละครนกกลับมาอยู่ที่เดิมก็คือศูนย์ หนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อยนะครับลองดูผลลัพธ์นะครับ ปึ๊บ สีเหลืองสีเขียวแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับโอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับเราทำได้ แล้วนะครับข้อที่สามนะครับข้อที่สามทำได้แล้ว ตอนนี้ข้อที่หนึ่งทำได้แล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งทำได้แล้วข้อสองทำได้แล้วข้อสามทำได้แล้วนะครับต่อไปข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ให้ ตัวละครเคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีฟ้านะครับ ให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีฟ้าจากนั้นแล้วก็ไปชนสีม่วงแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับลากบล็อกเหินมาทั้งหมดสามบล็อกก่อนนะครับ แบบนี้ นะ เมื่อเราลากบล็อกเหินมาทั้งหมดสามบล็อกเสร็จแล้วนะครับเรามาแก้ไขครับ ตำแหน่งแรกนะครับให้เราไปที่ลูกโป่งสีฟ้านะครับ เราก็ต้องมาดูพิกัดของลูกโป่งสีฟ้านะครับพิกัดของลูกโป่งสีฟ้าคือลบหนึ่งร้อยสามสิบ x ลบหนึ่งร้อยสามสิบ y เท่ากับสี่สิบนะครับอ่ะ x ลบหนึ่งร้อยสามสิบ y เท่ากับเท่าไหร่สี่สิบใช่ไหมครับ อ่าต่อไปจากนั้นไปที่ลูกโป่งสีม่วงนะครับเราคลิกดูพิกัดของลูกโป่งสีม่วงครับ x หนึ่งร้อยสามสิบ y เท่ากับสี่สิบนะครับโอเคกลับมาเขียนครับ x หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ y เท่ากับ สี่สิบ อ่ะแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมลองดูผลลัพธ์นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแต่นักเรียนสังเกตไหมครับ ตอนที่นกบินเนี่ยนกไปโดนสีฟ้านะครับแล้วก็ผ่านสีเขียวนะครับ ซึ่งในโจทย์เขาบอกว่าโดยไม่ให้เคลื่อนที่ไปสัมผัสสีอื่นเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้วิธีการแก้นะครับ คุณจะทำการบินหลบนะครับ มาโดนสีฟ้า แล้วคุณจะบินหลบลงมาที่ตรงกลางก่อนแล้วก็ขึ้นไปสีม่วงแล้วค่อยกลับลงมานะครับวิธีการครูทำแบบนี้นะครับ จากนั้นครูก็ลงมา แบบนี้นะครับ ลองดูนะ ดูผลลัพธ์อีกรอบนะครับปึ๊บ ลงมา ปึ๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยเราจะไม่บินผ่านนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะไม่บินผ่านสีเขียวนะครับโอเค บล็อกในการ เขียนโค้ดในข้อที่สี่ก็เรียบร้อยนะครับโอเคนะ อ่ะทีนี้ครูจะลอง ทำข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ยพร้อมกันเลยนะครับทีเดียว เดี๋ยวบล็อกเก่ามาด้วยนะครับ ลองเขียนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ดูซิผลลัพธ์จะเป็นยังไงลองกดโทนสีเขียวดู ปึ๊บ ปึ๊บอ่าข้อหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บข้อสองนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บข้อสามนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บข้อสี่ครับลงกลับมาโอเค อ่า นะฮะขอดูข้อที่สี่แป๊บนึงนะ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเขียนคำสั่งให้นกนะครับเหินไปยังตำแหน่งลูกโป่งที่เราต้องการ ครับต่อไปนะครับข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าให้เขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่ง move และ point in direction นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เราก็จะมาเขียน พร้อมกันเลยนะครับ โดยใช้คำสั่งเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง หันไปในทิศทางนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยการที่เราจะให้ตัวละครของเราเนี่ยเดินไปตามทิศทางที่เรากำหนดได้นะเราก็ต้องให้ตัวละครเราหันก่อนนะลองกดธงเขียวดู ตอนนี้ตัวละครหันไปทางไปทางทิศขวาใช่ไหมครับเก้าสิบ ครูขอเริ่ม ให้ตัวละครอยู่ตรงกลางก่อนนะ โอเค อ่ะ นะครับวิธีการเขียนนะครับ ครูจะเลือกบล็อกนี้เป็นบล็อกแรกนะเพื่อทุกครั้งที่เรากดธงสีเขียวจะให้เริ่มต้นที่ตำแหน่งของนกนะครับก็คือ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เคลื่อนที่ไปชนลูกโป่งสีเหลือง และก็สีชมพูนะครับอ่า ชนลูกโป่งสีเหลืองแล้วก็สีชมพูวิธีการนะครับ เราจะทำการ ดูตำแหน่งนะครับของ ลูกโป่งสีเหลืองครับว่าตำแหน่งมันเท่าไหร่ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับ x เท่ากับลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เรามาดูตำแหน่งของนกครับ x เท่ากับศูนย์แสดงว่าเราต้องเคลื่อนที่ ไป นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเคลื่อนที่ไปเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจากนั้นนะครับเราจะหันองศาเนี่ย ไปทางขวานะครับก็คือลบเก้าสิบนะครับ โอเคนะ อ่ะ ลองดูนะครับ เอ๊ะ ทำไมมาทางนี้ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ โอเค อ่ะครูหันก่อนแล้วค่อยเคลื่อนที่สิ มันต้องหันก่อนเคลื่อนที่ใช่ไหมนะครับ อ่ะพอมาตรง อ่ะเอาใหม่นะครับเมื่อกี้เราต้องหันทิศทางก่อนครับแล้วจึงเดินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอนนี้นะครับเราเดินมาที่ นกพิราบแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะทำการไปที่ลูกโป่งนะครับสีชมพู อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับลบ เท่าไหร่ครับลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราต้องปะต้องการไปที่ลูกโป่งสีชมพูใช่ไหมครับ ลูกโป่งสีชมพูอยู่ตำแหน่งที่ x เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดังนั้นนะครับ เราจะให้นกนะครับจากลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราต้องบวกไปทั้งหมดกี่ก้าว จากลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปศูนย์นะครับเราต้องเดินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ต้องเดินอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าดังนั้นนะครับระยะทางจากลูกโป่งสี เหลืองไประยะทางลูกโป่งสีชมพูก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับคือเท่าไหร่ครับ ก็คือสามร้อยสี่สิบนั่นเอง อ่ะ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเคลื่อนที่เราก็ต้องหันไปในทิศทางก่อนนะครับ หันไปในทิศทางขวานะครับจากนั้นเราเคลื่อนที่ครับไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเก้านะครับลองกดธงเขียวดู ทีนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นว่านกได้เคลื่อนที่นะครับดังนั้นนะครับ ครูจะใช้ บล็อกคำสั่งรอนะครับหนึ่งวินาทีเพื่อคั่นนะครับ ในแต่ละช่วงนะครับ เราจะได้เห็น ขั้นตอนการขยับของนกนะครับ อลองดูนะครับ ตรงกลาง หันหัน เดินหัน อ่าแบบนี้นะครับเป็นต้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับข้อที่หนึ่ง อ่าข้อที่หนึ่งได้แล้วครับอ่าต่อไปข้อที่สองนะครับครูจะขอแก้ไขโค้ดเลยแล้วกันนะครับ ครูขอแก้ไขโค้ดตรงนี้เนาะครูจะไม่เขียนเพิ่มนะครับ ข้อที่สองนะครับให้ไปชนลูกโป่งสีเหลืองและก็สีฟ้า อ่าตอนนี้นะครับบล็อกคำสั่งที่ชนสีเหลืองเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับคือบล็อกนี้ ชนสีเหลืองจากนั้นเราไปชนสีฟ้าครับเรามาดูตำแหน่งของลูกโป่งสีฟ้ากันนะครับถ้าเราต้องการไปชนสีฟ้าทำยังไง ตอนนี้นะครับตัวละครของเรา อยู่ตำแหน่ง x เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับเราต้องการบินขึ้นไป ที่ลูกโป่ง สีฟ้า เราก็ต้องมาดูพิกัดของลูกโป่งสีฟ้าครับลูกโป่งสีฟ้า x เท่ากับลบหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เท่ากับสี่สิบ ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาหักลบ ถ้าเราต้องการให้ตัวละครเราขึ้นไปข้างบน จากลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าเราต้องการไปที่ ลบหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเราก็ต้องเดินทั้งหมดกี่ก้าวครับ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลดเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับเราก็ต้องเดินแกน x ต้องเดินขึ้นไป สี่สิบเก้าใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เรามา หันทิศทางก่อนนะครับ เราจะหันทิศทาง หันทิศทางไปด้านบนนะครับด้านบน จากนั้นเราเดินสี่สิบเก้า เราลองดูผลลัพธ์นะครับ เริ่มต้น เดี๋ยวนะครับมาตัวละครครูหมุนมั่ว ขอ ให้ตัวละครอ่ะหันดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะลองกด ธงสีเขียวดูนะครับ อ่ะ โดนสีเหลืองนะครับจากนั้นไปสี ไม่ไปสีฟ้า นะครับ หันขึ้น อ่ะไปนะ หมุนไป ตัวละครไม่หันขึ้น ไม่ได้เดินสี่สิบเก้าหรอเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอคิดก่อนนะ อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครอยู่ตำแหน่ง x เท่ากับลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราต้องการขึ้นไปข้างบน อีกกี่ก้าวเนี่ยเราถึงจะถึง ลูกโป่งลูกนี้คือลบร้อยสามสิบ ก็สี่สิบเก้าไงไม่ใช่หรอ สิบเก้าไม่พอลอง ร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าร้อยสามสิบเดี๋ยวกูลองนะร้อยสามสิบ โอเคเราต้องเดินไปที่ตำแหน่งลบ ร้อยสามสิบไม่ใช่ เอ่อเดินไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกหนึ่งร้อยสามสิบ สามร้อยหรอลองดูนะครับ ลองผิดลองถูก เปิบ เปิบสามร้อยก็ไม่ใช่แล้วนะครับ มันก็เป็นร้อยเจ็ดสิบนะครับ อืมนะครับ ต้องเดินไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะถึงจะไปถึงลูกโป่ง อ่าสีนี่นะทีนี้ครูมีเทคนิคนะครับ หันไปที่ทางเนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นเฉียงๆได้นะครับ ลองดูนะครับถ้าครูกำหนดเฉียงๆมันจะบินมายังไง นะครับมันจะมีองศาอยู่นะครับลองดูนะ เปิบหัน เปิบแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับครูจะกำหนดให้ นกกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับกำหนดให้นกกลับมาอยู่ที่เดิม เราก็จะเลือกบล็อก บล็อกอะไรครับ หันนะครับหันหันไปที่ทางก่อน เอารอมาขั้นก่อนนะครับ ฉะนั้นนะครับครูก็จะหันทิศทางลงมาเฉียงๆ แบบนี้นะครับลองดูนะครับ ค่อนข้างยากนะครับวิธีนี้ อ่าจากนั้นนะครับครูก็จะเคลื่อนที่ลงมา เดี๋ยวครูจะลองผิดลองถูกเลยนะ เคลื่อนที่ลงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ลองดูนะครับ เปิบ เปิบ โอเคนะครับ จากนั้นครูให้ตัวละครหันไปทางขวาเหมือนเดิม ลองดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแบบนี้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่า ส่วนข้ออื่นๆนะครับครูอยากให้นักเรียนลองไปทำมาเองเนาะนะครับอันนี้เป็นแนวทางในการ ทำให้นักเรียนเห็นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเฉลยแนวทางในการทำใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับบินตามลูกโป่งนะครับหากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คุณครูด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับสวัสดีครับ